สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน วันนี้ก็เป็นเราสองคนนะคะ แป๋วเอง
ใช่แล้ว พีชกีกีค่ะวันนี้กลับมาประจำการแล้วค่ะพี่แป๋วเออก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ข่าวบันเทิงมันฮอตมันแรงจริงๆก็ต้องกลับมาเล่ามาเมาท์มอยคุณผู้ผู้ชมให้ฟังกัน
ค่ะ จ้า <laughs> ใจเย็นจะคุณผู้ฟงคุณผู้ฟังคุณผู้อะไร
<laughs> รวมๆไปเลยเผื่อบางบางคนแค่เปิดทีวีแล้วฟังแค่เสียงไงเป็นคุณผู้โฟมไปเลย
อ่า คุณผู้ฟงเลยนะคะ
เออนะคะ
นี่ในที่สุดนะพีทคดีดังแอมไซยาไนด์ในที่สุดก็มีเรื่องราวมาเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงด้วยนะ
จ้ะ อืม โอ้โหต้องบอกว่าสะเทือนวงการพี่แป๋วเพราะว่า
เออ
เรียกว่าเพจเมาท์มอยดาราต่างๆเนี่ยนะคะก็ลงไงว่ามีดารานางเอกหนังร้อยล้านเกี่ยวข้องกับการซื้อยาไซยาไนด์อ่ะ
อ่าซึ่งเราก็ไม่ต้องรอนานนะคะเพราะว่า
เออ
คุณแม่บังออนค่ะคุณแม่ของน้องไอซ์ปรีชญาใช่ค่ะก็ออกมาคุยกับสื่อเลยว่าน้องไอซ์ปรีชญาเป็นคนสั่งซื้อไซยาไนด์จริงมันคือล็อตเดียวกันกับที่แอมไซยาไนด์สั่งไง
เฉลยมาแล้วเนาะ เนี่ยก็คือซื้อเมื่อประมาณช่วงเดือนเมษายนประเด็นคือวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยที่เขาสั่งซื้อนะพี่แป๋วแต่ว่าคนก็สงสัยว่าซื้อไปทำอะไร
อ่าคำตอบคือเขาซื้อเอาไว้ป้องกันงูสัตว์มีพิษตัวเงินตัวทองเข้าบ้านคือหลังบ้านมันซุดคุณผู้ชมมีโพรง
อืม
ทำให้สัตว์เหล่านี้เข้ามาในบ้านได้แต่ ยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะอ่า
อืม เพราะว่าเห็นบอกว่าล่าสุดก็คือมีการนำกล่องที่เขาสั่งมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไซยาไนด์เนี่ยไปมอบให้กับทางเจ้าที่ตำรวจแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เองเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะทีมข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทนของเรานะคะได้ต่อสายตรงไปหาคุณแม่เลยนะคะแล้วก็คุณแม่ได้เปิดเผยนะคะกับทีมข่าวว่า
ค่ะ อืม
ยอมรับว่าคิดน้อยไปหน่อยเพราะว่าเรื่องราวของยาไซยาไนด์เนี่ยกำลังเป็นประเด็นที่สังคมจับตาอยู่นะคะแต่ว่าตนเนี่ยก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะอย่างที่พีทบอกไปเมื่อกี้ว่าด้วยการให้ปากคำแล้วให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ค่ะ อื ม
สน.บางเขนเนี่ยด้วยการนำกล่องที่เขาสั่งมาเนี่ยเอาไปมอบให้ทางเจ้าหน้าที่เลย
แล้วคุณแม่บังออนก็บอกว่าน้องไอซ์พอรู้เรื่องนี้เข้าไปคือทั้งหน่อยทั้งเครียดเลยน้องพีท
อืม ก็ต้องเครียดเพราะเห็นบอกว่าตอนนี้เหมือนน้องไอซ์กำลังติดโควิดอยู่นะ
โอ
ป่วยติดโค้วิดรักษาตัวอยู่นะคะแล้วก็
อ่าฮะ
ส่วนทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าในวันจันทร์ที่แปดเมษายนเอ่อแปดพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะว่าจะออกหมายเรียกนะพยานแต่น่าจะให้ทางไอซ์เนี่ยเข้ามาพบตำรวจในวันที่สิบสองพฤษภาคม
อ่า ค่ะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าเหมือนกำลังมีงานอยู่นะเขากำลังมีงานแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะขอเคลียร์คิวงานก่อน
ค่ะ คือ คือถ้าเกิดเคลียร์คิวได้อะยังไงก็ไปแน่นอน
ใช
แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งน้องพีท
่ ค่ะ
ก็คือประเด็นที่มันจะมีเพจอยู่เพจหนึ่งเขาก็เอาเอาเอาภาพน้องไอซ์คุณแม่และอดีตผู้จัดการที่เสียชีวิตไปแล้วอะ
อ่า
ตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาลนะตอนที่กำลังแบบดูแลยื้อชีวิตอะเอามาลงซึ่งคุณแม่ก็มองว่าเอ้ยมีวัตถุประสงค์อะไรเนาะถึงได้เอามาลงคือต้องการจะเชื่อมโยงอะไรหรือเปล่าก็ยังคุยคุยกับทางตำรวจว่าถ้าจะดำเนินการ
ค่ะเออ นั่นสิ เออ อาจจะมีการดำเนินคดีกลับ
ฟ้องจะยังไงอ่า
เออจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆเรื่องราวของในโซเชียลเนี่ยใครจะโพสต์อะไรก็ได้เนาะแต่ว่าอยู่ที่ข้อมูลหลักฐานแล้วกันอย่างเรื่องนี้อ่ะทางสาวไอซ์เขาก็ออกมาเปิดเผยตัวเองแล้วว่าเขาสั่งมาจริงก็ให้ปล่อยเป็นทางกระบวนการทางเจ้าที่ว่าเขาจะกันไว้เป็นพยานในส่วนให้ข้อมูลหรือเปล่านะคะแต่ว่าอะไรต่างๆการคอมเมนต์นะคะหรือว่าการพูดคุยนะคะแล้วก็
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพจต่างๆที่เขียนข่าวอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้วิจารณญาณกันนิดนึงรอทางเจ้าที่ตำรวจออกมาบอกกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ก็ย้ำกันอีกทีนึงนะคะว่าหมายเรียกพยานเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาวันจันทร์คือวันที่แปดนะคะแล้วเดี๋ยวน้องไอซ์เนี่ยก็จะมีวันเข้าพบตำรวจก็คือวันที่สิบสองแล้วเดี๋ยวเรื่องราวดำเนินไปยังไงต่อไปติดตามได้ที่
ค่ะ อืม
ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวทีมข่าว ไนน์เอ็นเทน เรา ผนึกกำลังกันแล้วก็เกาะติดสถานการณ์อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวไปตามติดข่าวนี้มาให้
เกาะติด นะคะ อ่าข่าวต่อไปเอาจะจะพูดอะไร
อ่ะถือว่า ถือว่า ไม่ไม่มีอะไรเลยแม่เราไปข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าพี่แป๋วเออเพราะข่าวนี้เราคืบหน้าเท่านี้เพราะเช็คมาล่าสุดไปแล้วข่าวต่อมานะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของหนุ่มคนนี้ค่ะ
เอาเอาเหรอ โอเค ค่ะ ค่ะ
ความรักของเขาหน่อยความรักเอ่ยรักใจคือหนุ่มเกรทวรินทร์อ่ะ
ความรักที่ตอนนี้ไม่รู้มีหรือไม่มี แต่เจ้าตัวบอกว่ายังไม่มี
เออ ก็นั่นน่ะสิแล้วมันหลายปีนักข่าวถามกันมาหลายปีว่าเอ๊พี่เกรทเมื่อไหร่จะมีเนี่ยเพื่อนก็ในแก๊งคนดีที่ไหนมีแฟนไปหมดแล้วนะอย่างหนุ่มเป๊กเปรมณัชแต่งงานแล้วเตรียมมีลูกอย่างเงี้ย
อันนั้น แต่งกันไปหกปีแล้ว เพื่อนๆเขาก็กลัวนะว่าเกรทจะเหงาหรือเปล่า ตัวคนเดียว
เออ
แต่ปรากฏเกรทเขาไม่ค่อยเหงาใช่ไหมเธอ
เขาไม่เหงาละค่ะเพราะว่าคุณพ่อหว่าๆของเรานะคะก็ต้องบอกเลยว่าตัวพ่อนักข่าววงการบันเทิงเนี่ยนะคะ ได้ไปสัมภาษณ์เจอตัวหนุ่มเกรทค่ะเขาบอกชัดเลยนะว่าไม่รีบร้อนเพราะเพื่อนๆเนี่ย มีไปก่อนเลยไม่อิจฉายินดีซะด้วยที่เพื่อนมีความรักนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ
ถ้าใครไปไหนถ้าไปไหนมาไหนกันเนี่ยคือไปกันมาเป็นก๊วนเป็นแก๊งเนี่ยโอ้ยสบายพาแฟนมาได้เลยไม่จี๊ดไม่เจ็บใจไม่สะเทือนอารมณ์นะคะ
อ่า ไม่จีดอ่าไม่เหงานะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีภรรยาเป็นแมว
ฮะ
<laughs> น้องไข่ตุ๋น
อ๋อที่ที่เข้ามาแวะเวียนในบ้านเขาใช่ไหม
ใช่เป็นน้องแมวจรเข้ามาก็เนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
กลายเป็นเพื่อนซีไม่มีเหงา เพราะว่าไอ้หน้ากลมตัวเนี้ย
เอออันนี้คือไข่ตุ๋นเหรอ
เออ น้องน้องไข่ตุ๋น
จำมั่มมากเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ
น่ารักน่าฟัดอ๋ออย่างเงี้ยสิมันก็หลงไงพี่แป๋วใช่ปะล่ะ
เนี่ย เออ เอาไว้หยุมหัวเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวกลมๆอย่างเงี้ย
เออ ก็เลยไม่จำเป็นและความรักเพราะว่าตอนนี้มอบความรักให้หมดเป็นทาสแมวไปแล้วอย่างนี้เหรอ
เออคือยังตกลงกับตัวเองไม่ได้ว่าตกลงอะอยากจะมีแฟนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตชิลๆเอาอย่างนี้ต้องให้เขาตอบค่ะต้องให้เขาตอบ
อ๋อ อ่ะไปฟังเจ้าตัวดีกว่าค่ะ
ส่วนตัวก็ยังก็ยังตกลงกับตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้ ดูตารางการใช้ชีวิตตัวเองคือเราก็มีความสุขดีที่เราเป็นแบบนี้แล้วก็ มีหลายๆอย่างให้ทำอะไรเงี้ย การมีใครสักคนหนึ่งมัน อาจจะไม่ใช่เรื่องหลักอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักของเรา
คือเมื่อกี้ที่บอกว่าตกลงกับตัวเองคือตกลงจะเลือกใคร
ตกลงจะเลือกใครว่าเลือกใครดีเพราะมีเยอะเพราะมีเยอะ อันนี้อย่าเอาไปออก
ออกให้หมด
ตกลงว่าว่าเราจะยังไงว่าเคยก็เคยถามใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเราพร้อมหรือยังที่จะมีอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามัน มันก็ตอบโจทย์ได้ว่าตอนนี้เรายังมีความสุขในการใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิดกั้นเออ
ชินกับความโสด
ชินแล้วก็จริงๆก็ชอบ จริงๆชินแล้วก็ชอบด้วยได้จัดการชีวิตตัวเองเลยการมีแฟนมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่การไม่มีอ่ะมันก็มีมุมที่ดีเหมือนกัน
อืม
หมายถึง
นี่ไง
มันกำลังแบบ
อ่ากำลังอ่าข่าวเขาน่าดูนะคะพี่แป๋วอุ้ย
<laughs> ตัดไปตอนตัดเข้ามาตอนไหนเนี่ย
แหมเกือบอีกแล้ว
<laughs> อีกแล้วฉันเบื่อเวลามาจัดอะไรกัน
เออแหมคู่กันทีไรเนี่ยแม่ต้องระวังตัวตลอดเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้สัมภาษณ์
เบื้องหลังนะ ก็โอเคก็เข้าใจคือบางคนเนี่ยเขาเขาเขาอยากมีแฟนก็อยากมีไปบางคนเขาก็จะรู้สึกว่าพร้อมหรือไม่พร้อมไม่แน่ใจอันนี้เข้าใจในฐานะคนที่แบบถนัดการโสดมานานเหมือนกันจะจะคิดออก
เออ อ่า อ่าเออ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 ผ่านชีวิตโสดมาเนอะป้าเนอะ
เออ ใช่แล้วเธอล่ะ
เออ ไม่มีเลย
โอเคประกาศนะคะขอไลน์ขออะไรได้ข้างหลังได้เลยนะคะคนนี้ยังโสดค่ะโอเค
ไม่เป็นไรค่ะเขาอยู่คนเดียวก่อนอยู่คนเดียวก่อนอยากทำงานค่ะรักงานมากเลย
อ่ะ <laughs> จ้าเอ้า
<laughs> มาที่คนนี้
ตาบ้านนี้บ้านนี้
เมื่อกี้เนี่ยเขายังหาแฟนไม่ได้แต่คนนี้มีลูกไปแล้ว
ค่ะ
พี่หนุ่มกะลาของเรานะคะนี่ล่าสุดเขาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่มานะ
ค่ะ อ
อ่าพีชกีกีก็ไปนัดเจอที่ตึกแกรมมี่ไปสัมภาษณ์พูดคุยนิดนึง
ืม เหลามาเหลามา
เพราะว่าช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าพี่หนุ่มเนี่ยเช็คอินโรงพยาบาลบ่อยมากค่ะพี่แป๋วขาเออแต่ว่าไม่ใช่เขาป่วยเองนะก็คือเป็นเรื่องของน้องมิ้วนะคะก็คือลูกสาววัยสามขวบเนี่ยก็คือไม่สบายทุกเดือนและที่สำคัญเนี่ยก็คือ
เออ ค่ะ อ๋อ น้องมิวน้องมิว
ช่วงปีปีที่แล้วเนี่ยเออน้องมิวช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะคะน้องมิวเนี่ยก็คือติดโควิดพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ก็คือติดทางบ้านอะ
เออ ค่ะ
นะคะแล้วก็พาไปเรียกว่าเข้าโรงพยาบาลกันหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ลูกสาวติดโควิดเนี่ยพี่หนุ่มบอกว่าปอดไม่แข็งแรงเลย
เออ
ทีนี้พอมีเชื้อแบบว่าโดยเฉพาะไข้หวัดนะเพราะช่วงนี้แบบเด็กเนาะน้องมิว
ช่วงระบาดหวัด
น้องมิวเนี่ยเริ่มเริ่มไปเตรียมอนุบาลแล้ว
อ่า
ก็มีการแบบว่าเข้าไปโรงไปเรียนไปเจอเพื่อนๆก็ติดรับเชื้อหวัดมาง่าย
อ่า
ก็เลยติดหวัดทุกเดือนค่ะติดหวัดทุกเดือนประเด็นคือไม่ได้ติดหวัดธรรมดามันกลายเป็นติดหวัดแล้วลงปอดเลยอ่ะ
ค่ะ เออคือคือน้องเขามีแนวโน้มของการลงปอดง่ายเนาะเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยมันจะเป็นเยอะ
คือตั้งแต่หลังเป็นโควิดมาพี่หนุ่มกะลาบอกนะว่าลูกสาวเนี่ยก็คือลงปอดทุกครั้งถ้าได้รับเชื้อหวัดก็คือ sensitive กับเชื้อนี้มากแล้วทางคุณหมอก็เลยแนะนำเนาะวิธีการรักษาไงพี่แป๋วว่าเอ๊ะรักษายังไงก็คือต้องให้น้องเนี่ยหยุดไปโรงเรียนก่อน
โอ้ โอ้ก็น่าเป็นห่วง อืม ค่ะ ไม่ให้ไปรับการแพร่เชื้อใดๆ
ใช่ให้ไม่ให้รับเชื้อสักเดือนนึงแล้วเดี๋ยวร่างกายมันจะฟื้นตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่คือนึกออกเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราอะมีเชื้ออยู่แล้วแล้วการเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยบางทีจะมีการรับเชื้อเพิ่มเกิดขึ้น
ใช่เพราะว่า
เนาะ
อย่างอย่างช่วงนี้โดยเฉพาะหน้าฝนใกล้หน้าฝนมาเนี่ยต้องหยุดเลยพี่หนุ่มบอกเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไข้หวัดนะคะ
เออ อืม ซึ่งอืม
ส่วนเรื่องงานประเด็นเรื่องงานก็คือพี่หนุ่มบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยรับเดือนหนึ่งประมาณยี่สิบงานใช่ไหม
โอ้แน่น
แน่นเขาเป็นแบบว่าสายแบบว่าคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ
อืม
ตอนนี้ขอลดแล้วจ้ะเหลือแค่สิบห้า
อ
อ่าลดเหลือสิบห้าเพื่อที่จะมีแบ่งเวลาเนี่ยไปรับลูกบ้างได้อยู่กับลูกบ้างได้ดูแลลูกแล้วก็ได้เลี้ยงลูกบ้างตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้
ืม เอาแน่นอนนะคะเด็กเนี่ยเวลาโตแล้วโตเลยนะโมเมนต์น่ารักน่ารักมันไม่ได้ย้อนกลับนะคะ
ย เอ อ ถูก มันจะหายไปเลยนะคะที่พี่ชิกีเลยบอกว่าเอ๊ะพี่หนุ่มถ้างั้นก็คือรับน้อยไปเลยไหมเหลือสักสิบงานพอห้างานพอพี่หนุ่มบอกพักก่อนเพราะว่าความจนมันน่ากลัว
อืม <laughs> เข้าใจได้ค่ะเสียงเดี๋ยวเราเรามีเสียงพี่หนุ่มด้วยใช่ไหมคะ
ว่างี้นะคะอ่ะ มีด้วยเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
อยากไปรับไปส่งลูกอยากอยากมีเวลาด้วยส่วนหนึ่งและอีกอีกอย่างหนึ่งคือพอผมสี่สิบสองแล้ว
อืม
มัน
ตามวัย
มันไม่สามอืม
มันโหมไม่ได้แล้ว
คือคออะวันที่เราไม่ป่วยโอเคแต่ถ้าพอวันที่เราป่วยมันร้องเพลงมันทรมานงานไว้ก่อนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไว้ดูแลเพราะว่าถ้าลูกไม่ให้ป๊าทำงานเนี่ย
อา อา อา
ความจนมันน่ากลัวนะลูก อยากดูแลบ้างเพราะว่ามันมีบางอารมณ์บางท่าทางของเขาที่มันเกิดขึ้นแค่สามวัน
เออ เออ
หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว
อืม
ผมไม่อยากพลาดโอกาสนั้นถ้าเป็นไปได้คือรู้สึกว่าน้องป่วยทุกเดือนจนจนรู้สึกว่าถ้าลงมากๆเดี๋ยวคนจะรู้สึกว่าแบบ กลัวคนเป็นห่วงมากว่าแบบว่าแบบเฮ้ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแบบเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนอะไรเงี้ยเขาเป็นโควิดรอบที่แล้วแล้วเขา
อา เออ
ลงปอด
อา
หลังจากนั้นปอดไม่แข็งแรง
อือ ๆ ๆ
เสร็จทีเนี้ยทุกครั้งที่เวลาเขาเป็นหวัดมันจะลงปอดทันทีมันจะมีอาการหนักกว่าปกติแล้วน้องมินเวลาเข้าโรงพยาบาลความตลกมันคือ
อา เออ ค่ะ
เด็กคนอื่นติดเชื้อไวรัสหนึ่งตัว
อา น้องมินติดเท่าไร?
สามตัวคุณหมอให้แผนมาว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย
อืม
ต้องหยุดเดือนหนึ่ง
ให้อยู่โรงเรียนไปเลย
เพราะว่าช่วงหน้าฝนเด็กเป็นหวัดเยอะ
เออ ๆ
เดี๋ยวติดอีกแน่ๆอะไรเงี้ยให้หยุดไปเลย
นี่
อืม
นะคะ
คือเข้าใจเลยนะหัวอกคนเป็นพ่อแม่เนี่ยเวลาลูกป่วยง่ายๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงดีถึงจะได้แบบ
ใช่ เออ
ปกป้องดูแลเขาได้อะ
เออพี่หนุ่มบอกว่าโดยเฉพาะโมเมนต์ความสำคัญนะของการเป็นพ่อก็คือว่าได้ไปรับลูกที่โรงเรียนน่ะแล้วลูกดีใจกระโดดแบบเหมือนแบบปกืติเห็นแต่คุณแม่ไงพอเห็นคุณพ่อปุ๊บดีใจอย่างเงี้ยฮะ
เออ อืมอ ม อืมก็เลยกลับมาลดงานเพราะโมเมนต์เหล่านี้ผ่านแล้วผ่านเลยนะจ๊ะอืม
เออ ใช่แต่ช่วงนี้ใครคิดถึงเพลงเขาก็ไปฟังเพลงใหม่เขาก่อนละกันเนาะเพิ่งปล่อยเพลงใหม่มา
โอ๊ย คนนี้เพลงอะไรขึ้นมาแล้วเข้าหูหมด
โอ้โหสุดๆเพลงใหม่ก็เพราะมากติดหูมา
เพราะ อืม
มาที่เวทีของเรากันบ้างค่ะเป็นข่าวคนอื่นมาเยอะแล้วข่าวของพวกเรากันเอง
อา อ่ะ ของตัวเองบ้างนะคะรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะก็เราได้มาแล้วนะคะสิบ สิบคู่
ใช่แล้ว
อ่าซึ่งสิบคู่ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยไม่ได้เรียงตามคะแนนนะย้ำเป็น่การเรียงตามรายชื่อที่เป็นอักษรภาษาอังกฤษ
ใช A ถึง Z เนอะเพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเรียงยังไงทำไมคู่นี้ไปอยู่หลังไปอยู่หน้าไม่มีการเรียงคะแนนจ้ะ
นะคะ เออ
A ถึง Z เลย
ใช่ใจหายกันหมดเอามาดูนะคะว่าแล้วก็มีใครบ้าง
อืม จ้ะ สำหรับนะคะนายเอนเตอร์เทนขวัญใจมหา
คู่ไหนจะคว้ารางวัลขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสาม เอ็ม หนึ่ง อิงฟ้าชาลอต เอ็ม สอง ฟิล์มแจม เอ็ม สาม ฟรีมเบกกี้ เอ็ม สี่ เข้มมุกดา เอ็ม ห้า ไมอาโป เอ็ม หก ณเดชน์ยาย่า เอ็ม เจ็ด นุกปาย เอ็ม แปด พีพีบิวกิน เอ็ม เก้า แท่งแหม่ม เอ็ม สิบ สี่ นุนิว ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง หรือโหวตผ่านเว็บไซต์ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ประกาศผลอย่างยิ่งใหญ่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด สองพันยี่สิบสาม ถ่ายทอดจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตื่นเต้น
กติกาการโหวตอ่ะคุณผู้ชม้ติดตามได้ที่
โอ
Facebook ของ Nine Entertain นะเข้าไปดูเลยจะได้เห็นรายละเอียด
ใช่แล้วมีหลายช่องทางนะทั้ง เอส เอ็ม เอส ทั้งทางเว็บไซต์โอ้โหเรียกว่าก็คือสะดวกทางไหนทางนั้นได้เลย
อืม นะคะ
ในเพจ Nine Entertain นะคะรวมถึงค่ะพูดถึงสิบคู่เมื่อกี้เราก็จะต้องมีแบบน้ำจงน้ำจิ้มมานิดหนึ่งพี่แป๋ว
อันนี้หนึ่ง
เออนะคะเพราะว่า
อันนี้หนึ่ง
กติกาการโหวตนอกจากการไปดูในเพจ Facebook นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีนะคะผู้เข้าชิงก็คือฟรีนเบกกี้
ใช
อ่า
่
ว่าความรู้สึกน้องหรือว่าจะน้องจะอ้อนยังไงให้แฟนๆช่วยโหวตขวัญใจมหาชนเดี๋ยวลองไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟรีนสโรชานะคะ
เป็กแกมชองนะคะ เราสองคนดีใจมากเลยนะคะ ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ ก็มีพี่ๆนักแสดงหลายคนมากเลยค่ะ เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่โหวตให้ฟรีนเบคด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์แล้วก็ร่วมลุ้นไปกับเรานะคะ งานประกาศรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ
เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
นอกจากคุณผู้ชมจะได้โหวตแล้วจริงๆแล้วคุณผู้ชมก็สามารถมีส่วนร่วมกับกับงานของเราได้ด้วยนะ
นี่ จ้า เออหลายคนทักมาถามนะว่าเอ๊ะจะมาดูงาน Nine Entertain Award ได้หรือเปล่าพี่แป๋ว
ได้เซค่ะเราจะเตรียมมาไว้แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะยี่สิบเอ็ดรางวัลสี่สิบสองที่นั่งก็คือบัตรละสี่สิบสองใบคนหนึ่งได้สองใบเอาง่ายๆเออ
ยังไงบ้างคะคุณแม่ อ่าก็ยี่สิบเอ็ดรางวัลเนี่ยคนละสอง รางวัลละสองใบก็เพราะฉะนั้นจะมีสี่สิบสองที่นั่งนะคะสำหรับคนที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเราง่ายๆเลยเพียงแค่เข้าไปเล่นเกมในเว็บไซต์
<laughs> ใช่
Nine Entertain Award นะคะหรือสแกน
อ่า
คิว อาร์ Code เนี่ยหน้าจอกำลังขึ้นเลยนะคะสแกนตอนนี้ใครสแกนไม่ทันก็ถ่ายรูปแคปไว้ก่อนนะ
หน้าจอสแกนเลย ค่ะ
พอเข้าเว็บแล้วเนี่ยต้องล็อกอินก่อนถึงจะเข้าไปเล่นเกมตอบคำถามเพื่อสะสมคะแนนได้
ค่ะ แล้วคำถามเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับรายการ Nine Entertain กับงาน Nine Entertain Award นี่แหละคุณผู้ชมก็เข้าไปเล่นเกมแล้วสะสมคะแนนได้ทุกวันเลยนะ
ใช่แล้วนะคะซึ่งผู้ที่ได้รับคะแนนสะสมสูงสุดนะคะ
ค่ะ
จะมีลุ้นนะได้รับบัตรเข้าร่วมงาน Nine Entertain Award
เออ
และยังมีวิธีการรับบัตรแบบอื่นด้วยนะก็คือติดตามรายละเอียดกติกาการเล่นเกมเพิ่มเติมที่
ค่ะ
Facebook Nine Entertain หรือว่าเว็บไซต์ nine entertain award dot m c o t dot net ต้องเป็นเลขเก้านะจ๊ะ Nine Entertain อ่า
เฮ้ยฉันว่าปีนี้คึกคักแน่นอน
ใช่แล้วก็เนี่ยแหละ
อื
เนาะเพราะคนถามกันเยอะไงว่าจะเข้ามาร่วมยังไงนะคะอ่ะ
ม ใช่
ช่วงนี้เดี๋ยวเบรกนิดนึงแล้วกันให้คุณผู้ชมไปเล่นเกมกันก่อนนะคะเมาท์มอยวันนี้นี่คือคึกคักมากๆเลยศิลปินเราแบบมากันหนาแน่นซอยเก้าเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะรับแขกค่ะ
เมามอย คือหอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ตอนฉันเจ็บเจียนตายเธออยู่ที่ไหนเธอมีสุขกันดีเคยแค่ฉันไหมเห็นเคยบอกใครตั้งมากมาย
ปล่อยเพลงมารัวๆให้ฟังกันแบบจุใจสำหรับวง เครซี่ กลับมารอบนี้กับเพลงหมดใจให้เธอ ที่นำกลิ่นอายุ เก้าสิบ กลับมาให้หายคิดถึง งานนี้ถูกใจวัยรุ่นทุกเพศทุกวัยแน่นอน
ต้องงี้สิ
จากเจ้าของฟาร์มควายงามสู่นางงามทูตการท่องเที่ยวเชิงนวัตกรรม นานา นลนี Missus Global Tourism Thailand สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับรองทั้งสอง ซึ่งเดือนมิถุนายนนี้พวกเขายังเตรียมตัวบินไปประกวดระดับโลกที่ฟิลิปปินส์ฝากแฟนซอยเก้าเป็นกำลังใจด้วยนะ
สู้นะตัวเอง
หล่อเก่งมากความสามารถมากพอคุณหนุ่มโมสวิสรุตที่ผันตัวจากนักแสดงมาเอาดีกับการจับไมค์ร้องเพลงช้าๆจังหวะเบาๆเพลงไซอย่างเงี้ยที่พูดถึงความคิดถึงแฟนเก่าเพราะ move on ไม่ได้อยากรู้ว่าเศร้าเหงาซึ้งขนาดไหนหาฟังได้แล้วจ้า
อุ๊ยเลิศ
สี่ พฤษภาคมนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะครับไปเลือกตั้งกันนะครับเพราะว่าคุณคือคะแนนในการเดินต่อไปข้างหน้าของประเทศครับพวกเราเองก็จะใช้สิทธินั้นเหมือนกันเลือกในสิ่งที่ชอบนะครับเลือกในสิ่งที่รักแล้วก็มองถึงมุมมองในการก้าวไปต่อข้างหน้าของการพัฒนาประเทศอะไรเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ ใช้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลาไปด้วยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ The Hunger Games The Ball
Yeah
The Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยเห็นไหม
เออ แหม accent ไปแล้ว
accent มาหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ